เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับที่หลงเข้ามาดูช่อง New Sabi ทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็จะมารีวิวครับเป็นลูฟี่เจ้าแห่งราชาโจรสลัดนะครับก็ปกคลิปน่าจะบอกหมดแล้วนะว่าเนี่ยเออจะมารีวิวลูฟี่ร่างนี้คือก่อนจะรีวิวขอระบายอะไรหน่อยนะครับก็คือ ไอ ดี หลักผมนะครับที่เล่นเองปั้นเองหาเพชรเองมากับมือคือหกร้อยเพชรแม่งไม่ได้รหัสน้องผมนะน้องผมแบบน้องผมแท้ๆนะครับที่ไม่ได้เล่นเหี้ยอะไรเลยนะครับสมัครมาไว้โง่ๆมันสุ่มรอบเดียวอ่ะได้ไคโดเว้ยแล้วผมก็เลยเออแบบไหนๆก็ได้ไคโดแล้วมาสุ่มอีกรอบนึงแล้วกันแม่งได้ลูฟี่อีกแล้วเพชรเหลืออีกตั้งสี่ร้อยกว่าเพชรก็คือแบบเสร็จผมนะครับเรียบร้อย ไอ ดี นี้ <laughs> ก็คือผมเอา Roblox ไปแลกมานั่นแหละเออแบบแลกกับน้องมาอะไรเงี้ยคือแบบรหัสโคตรตึงมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีค่ะดีกว่านะครับว่าลูฟี่ร่างเนี้ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะก็แบบที่ทำคลิป reaction ไปเมื่อวานอ่ะนะมา skill แรกครับก็จะชื่อว่าเกียร์สี่ Snake Man King Cobra นะครับก็ประมาณนี้นะ เปลี่ยนเกียร์ให้เป็นเกียร์สี่ Snake Man และสไตล์จะเปลี่ยนเป็น Getter นะครับก็จะถ้าใช้ skill นี้เราจะกลายเป็นสายวิ่งนะครับสร้างความเสียหายศัตรูที่อยู่ระยะไกลในขอบเขตที่กำหนดและซัดให้ศัตรูปลิวนะครับหลังจาก skill ทำงานจะได้รับสถานะไร้เทียมทานในระยะเวลาที่กำหนดก็ประมาณนี้เนาะ แบบมันจะกลายถ้าถ้าเราใช้ skill นี้นะครับเราจะกลายเป็น Snake Man นะครับแล้วเราก็จะกลายจากสายหมัดเนี่ยกลายเป็นสาย Getter หรือสายวิ่งนั่นเองนะ ส่วน skill ที่สองนะครับเกียร์สี่ Boundman นะครับหมัดอ่าหมัดปืนมหาราชาลิงยักษ์อะไรสักอย่างนั่นแหละนะสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะไกลในขอบเขตที่กำหนดนะครับอีกทั้งยังมีโอกาสมอบสถานะตัวสั่นให้ศัตรูที่ได้รับความเสียหายหลังจาก skill ทำงานจะได้รับสถานะไร้เทียมทานในระยะเวลาที่กำหนดนะครับก็ประมาณนี้เลยนะ skill ก็ ไกลนะครับมันบอกอยู่นะครับว่าระยะไกลทั้งสอง skill เลยนะโอเคครับทุกคนเราก็มาอยู่กันตาแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าลูฟี่ร่างนี้แบบเวลาใช้จริงเนี่ยมันจะเท่แค่ไหนนะผมก็อธิบายอาคุณสมบัติให้ฟังคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับผมก็ไปอ่านมาแล้วนะคุณสมบัติของมันนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าลูฟี่เนี่ยจะไม่ติดสถานะอาที่เป็นไฟฟ้านะครับหรือไฟไฟช็อตนั่นแหละอะลูฟี่มันจะไม่ติดสถานะไฟช็อตกับสถานะที่ทำให้เราเป็นหินนะครับ แล้วก็มันจะมีการตายนะครับก็คือแบบเวลาเราโดน damage หนักๆแบบเลือดเราจะเหลือหนึ่งนะครับเราจะไม่ตายทันทีนะ แล้วก็ลูฟี่ร่างนี้นะครับจะได้รับความเสียหายลดลงเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้าโดนสายอาสายมัดเนี่ยตีมามันก็จะลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมๆก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆครับว่าโรเจอร์เนี่ยไม่สามารถ one shot มันได้แน่นอนครับใครที่บอกว่าโรเจอร์จะฆ่าลูฟี่ร่างเนี้ยคือแบบคิดใหม่นะฆ่าได้ไหมฆ่าได้ครับแต่ยากหน่อยนะเพราะว่ามันไม่ตายง่ายๆนั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาลองเป็น Snake Man กันเลยดีกว่า คิงคอบบ้าไปดิใช่ปะวะมันชื่อคิงคอบบ้าใช่ไหมท่าเนี้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง มาดิมาดิ ตาย เจ้าแม่งเท่ เดี๋ยวเราขออนุญาตเบาเสียงเกมนะครับก็คือร่างเนี้ยมันก็เหมือนร่าง Snake Man ร่างนั่นแหละนะครับ คืออันนี้ถ้าเรากด skill นี้มันจะคือร่างนะเพราะฉะนั้นเราก็เดี๋ยวเราใช้ skill สองก่อนเลยนะครับมาดูกัน จัดไป อือหื อหือ อย่างโหดโอเคแต่เราคืนร่างนะครับนี่นะถ้าเรากด skill หนึ่งอีกครั้งก็จะเป็นการคืนร่างนะครับ เอ้าเผื่อไปกด skill เบลแมนเอาไม่เป็นไร มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเบลแมนจะเท่แค่ไหน นี่ไงนี่ไงโอ้เท่เกินแล้วถ้ากดอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นหมัดรัวหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ หืมต้องกดค้างเหรอหรือยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจ skill แป๊บนึงแป๊บนึงคืนร่างก่อน เบากูแมนโต กดค้างหรือเปล่าเดี๋ยวลองกดค้างดูนะ อันนี้อันนี้คือผมกดค้างนะผมไม่แน่ใจนะครับว่าต้องกดค้างหรือเปล่านะน่าจะใช่นะน่าจะต้องเป็นการกดค้างครับ โอเคตาแรกก็ห้าศูนย์นะครับเจอบอทได้แหละเนาะมันก็เลยดูชิวๆนะครับ เอาเป็นว่าแม่งเท่สัตว์เลยฮะ เปลี่ยนร่างได้ด้วยโอเคเดี๋ยวไปดูตาที่สองเลยนะครับครับนี่ก็จะเป็นตาที่สองนะก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันกดค้างได้หรือเปล่านะเท่าเท่าที่ดูน่าจะเป็นการกดค้างมากกว่านะครับถ้าเป็นการกดอาทีเดียวเนี่ยน่าจะเป็นการแบบทำ damage hit เดียวนะแต่ถ้าเรากดค้างน่าจะเป็นการแบบต่อยรัวๆนะน่าจะใช่นะเดี๋ยวผมลองดูอีกรอบนึงแล้วกันผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน ครั้งแรกเลยครับแบบครั้งแรกเลยที่รีวิวแบบตัวมันไง ไม่ได้เล่นมาก่อนด้วยนะครับก็อาจจะแบบมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยละกันมาเดี๋ยวเรามาลองดูใหม่ คือแบบโดยรวมถือว่าเท่นะมันมันเหมือนมันมันแอบคล้ายโอนี้อยู่นะร่างโอนี้อะร่างบุกถล่มโอนี้อาชิมะมันแอบคล้ายนะ เออ แต่ผ้าคลุมนี่โรเจอร์ชัดๆเลยเนี่ยไม่อย่างกับโรเจอร์เลย แล้วที่แบบความความพิเศษของมันก็คือเปลี่ยนสายได้นะผมชอบตรงเนี้ย จากสายหมัดเป็นสายวิ่งอนาคตแม่งทำเปลี่ยนสีมาทำไงเนี่ยโซโลเปลี่ยนสีได้อะไรอย่างงี้ปะ เท่เลยนะเว้ยแบบโซโลแบบจากสีแดงกลายเป็นสีเขียวอะไรเงี้ย <laughs> โคตรเฟี้ยว จริงๆเปลี่ยนสายเนี่ยมันไม่แปลกนะจริงๆมันมีตัวมาก่อนหน้านี้หนึ่งตัวนะครับก็น่าจะเป็นรุจินะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ารุจิเวลาเปลี่ยนร่างเนี่ยมันกลายเป็นสายวิ่งหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะใช่นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเวลากดค้างมันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวแปลงร่างไปเลยดีกว่าเนาะ โอเคอันนี้ผมจะลองกดค้างดูนะครับ อ่ะดึงธงไป อ๋อใช่ครับถ้ากดค้างก็เป็นการทำ damage รัวๆนะถูกแล้วครับถูกต้องแล้ว โอเคตอนนี้เราเป็นสายเกตเตอร์นะครับดึงธงไป ดึงธงไปดิครับแล้วมันคืนร่างด้วยนะเนี่ยถ้าเรากด skill หนึ่งอีกรอบจะเป็นการคืนร่างนะครับแบบนี้เอาเฮ้ยเพื่อนโกเกมไวเกิน อะไรครับเนี่ยรีบจบไปไหนล่ะเฮ้ย อ่าเดี๋ยวเรามาดูโมเดลแล้วกันนะ เนี่ยเหมือนโอนี้เลยนะอันนี้ตองแปลงร่าง ก็คือเบลแมนนั่นแหละครับอ้าวเฮ้ยไม่จบเฉย เนี่ยเนี่ยถ้ามันต้องกดค้างนะทุกคนถ้าอยากแบบถ้าอยากต่อยรัวๆมันต้องกดค้างนะครับแล้วอะไรมันขึ้นวันนี้ โอเคก็ประมาณนี้ ให้เขาดึงธงไปเพื่อ ให้บอทดึงธงไปมามาเดี๋ยวลองลองต่อยต่อย เฮ้ยเฮียเขาเท่โดดถีบได้ดูโดดถีบ นี่ไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลองกดทีเดียวดู เฮ้ยอ๋อเผลอไปกดค้างไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เอาเป็นว่ามันกดค้างครับมันเป็นการต่อยรัวๆเออ อันนี้ไงได้อยู่อีกรอบนึง ก็เมาแมนไปเลย ปั๊มคิวเป็นการปั๊มคิว เนี่ยๆอันนี้คือเขากดค้างนะอ่าผมได้ไปไงแล้วยังไงครับหืม โอเคมามาเดี๋ยวลองกดทีเดียวดูอันนี้ก็จะกดทีเดียวเลยนะ นี่ครับกดทีเดียวมันจะเป็นการต่อยออกไปแบบนี้นะโกมุโกมุโนมันต้องกดค้างเออ เอาจริงเขาน่าจะรู้กันหมดแล้วนะผมแบบน่าจะเพิ่งรู้เลย คนดูอาจจะรู้กันหมดเลยก็ได้นะเว้ย เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือทีเดียวมันเลยเป็นการ one shot คือล่างแล้วก็กลายเป็น Snake Man โอ้โคตรปวดอ่ะกูบอกเลยถ้าลงแล้วในเน็ตแล้วมีแบบตัวนี้ซับฟูฟูได้อย่างปวดอ่ะ แปลงร่างคืนร่างแปลงร่างคืนร่างอย่างเงี้ยโอ้โห โอเคครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันคือช่องเนี้ยของผมเป็นช่องใหม่ครับช่องเก่าผมก็ สิบเอ็กซ์ นั่นแหละนะเผื่อหลายคนยังไม่รู้ช่องนี้ผมก็ทำมาแบบขำๆครับแบบไม่ได้สนใจยอด sub ยอดวิวยอดอะไรนะผมทำมาเพราะผมอยากทำแล้วนะแบบ จะมีไม่มีก็ได้ครับคนดูจะมีไม่มีก็ได้คือแบบผมทำขำๆแล้วโอเคประมาณนี้แล้วกันบ๊ายบาย